พอไปรับลูกค้าเลย
เอาเหี้ยมึงขายพื้นเอาเหี้ยมึงดูเหี้ยพอเล่นดิ
พอ
ไอ้เหี้ย
พอ
เออ
มึง
มันไม่มีสวย
ไง
กูกด
เว้ย
ตังค์หมดแล้ว
กูกด
ไอ้เหี้ยมึงสาขาไทยมึงทำแค่ผัดไทยเนี่ยนะ
กูกดผิด
ไอ้เหี้ยอย่าไม่ไม่กูบิ้วกูบิ้วคืนให้
เป็นเชฟ
ไม่ของอยู่กับมึงดิ เอาให้บอส <laughs> ของของอยู่กับมึงเว้ย
อืม แต่ผมเรียก ว่าเหรอ เอ้ยกูทำอะไรไม่ได้อะ
วอ ฟุตฟุตดอเนี่ยฟุตนิ่ง
ไหนไปเจอ
แล้วกูให้
โฟ
กูให้สิทธิ์สูงสุดกับพวกมึงเลยแต่พวกมึงห้ามทำอะไรพี่เลนพี่เลนนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งมึงเบื่อไอ้เหี้ย
รูฟ เอ้า
ขอร้อง
ไอ้เหี้ยมึงวางคืนดิ มึงมึงเอาไปไว้ไหน
มันวางยังไงวะ มันวางยังไงวะ
มึงก็หาได้ที่มึงเอาไว้ inventory ของมึงอะ
เดี๋ยวกูทำคืนให้
ความ
เหยียบพื้นยังไงวะ
เอซีมึงทำเหี้ยเนี่ย
ต้องทำอาหาร
ลูกค้าจะตายแล้วมึงทำอะไรเร็วดิ ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้นี่จาก Left four Dead เนี่ยว่ะพอด
บอกไอ้กูบอกไปนะ
อืม
มึงพูดได้
ไอ้ที่เป็นคนผิวสีอะ Left four Dead อะโค้ดโค้ดเออชื่อโค้ด
สูตรอาหารซื้อจากไหนวะ
เก็บตังค์เก็บตังค์
กูขับไปเหี้ยขายก็เป็นงั้น เอาพื้นบ้านไง
ไม่สูตรอาหารมึงต้อง เล่นไปเรื่อยๆทำมึงต้องทำด้วยตัวเองอะ
กูขายกำแพงแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยซีมึงเป็นคนทำอาหารมึงก็อันนี้ดีวะ
เฮ้ยมึงก็รับลูกค้าเลยโง่
ไม่มึงอะบ่อย
เป็นบ่อยมันก็ไปรับดิควายเอ้ย
มันตามเป็นไงวะ
ยี่นี่สัตว์จะขายบ้านขายอะไรเลยกูหมดจนกูจะไม่เหลือเลยเนี่ยไอ้สัตว์เหลือแต่เสาไอ้เหี้ย
<laughs>
อ๋อมึงใส่ทีเลย
ไม่กูหาอยู่เว้ยมัน ฟุตฟุตมันมันแปลว่า
โอ้ยรวยรวยรวย
พื้นอะ
แล้วพื้นไอ้สัตว์ เนี่ยกดพื้นที่มึงยากเย็นเหี้ยหนากูถามจริงเถอะ
ฟุตดิ้ง ฟอร์ดิ้งดิ โฟพื้นสีอะไรวะ
อันของฟรีเอาสักอันเถอะไอ้เหี้ยกูขอร้อง
วูด
ไปพวกมึง ไปรับลูกค้าเลยกูทำอาหารให้ <laughs> ผัดไทยไหม
ไอ้เหี้ยเพราะมึง <laughs> กูหาเหี้ยนี่ไม่เจอกูจะวางไงวะเนี่ย
ผัดไทยไหม
วอดอรู้มัน ไปสิ มีชั้นสองด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยร้าน กับข้าวมีเยอะแยะแต่มึงเสือกขายผัดไทยนะไอ้เหี้ย
ไอ้อาหารของกูกำลังไหม้ไอ้สัตว์ อีพอดมึงทำสักอย่างอะไรสักอย่างดิ ว่าตีกันตายไอ้เหี้ย
เชฟเหี้ยแต่งตัว กากมาก <laughs> มึงเจ้าของร้านจริงป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย หรือว่าเป็นแค่เมียผัวเจ้าของร้านเมียเจ้าของร้าน ไอ้บอยมาเอาข้าวไปเสิร์ฟดิ เห็นไหมกูเป็นเจ้าของร้าน
อาหารไทยไม่มีน้อยจัด
ไม่มึงต้องอันนี้ด้วยดิ
เออมึงทำทุกอย่างเลยสัตว์กูทำเองไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ย กลัวพวกมึงมาช่วยออกมาเป็นภาระเนี่ยกูทำจริง
เฮ้ยกูมาช่วยทำอาหารให้มึงนะ สัตว์เอ้ย เปิดกระตีนรีบแดกมึงเก็บจานแม่ง นี่ได้สิบสี่บาท
ไอ้ที่เงินใครเงินมันด้วยนะประเด็นอะ นึกสภาพไอซีทำอาหารคนเดียวจะไปจะตายเงินเข้ากระเป๋ากูไปพอ ไอซีดาวตกแล้วเนี่ย
ช่างแม่งดิไอ้เหี้ย
เพื่ออะไร
ไอ้เหี้ยอันนี้โต๊ะไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อโต๊ะก่อน
เป็นลูกค้ามา รับบ่อยดิ อ่านี่
โต๊ะไม่พอกูเดี๋ยวกูซื้อโต๊ะเอง
เลยเลยเลย
แชร์
เดี๋ยวกูบริการลูกค้าเอง
เทเบิลนี่ไง แล้วก็
ที่เหี้ย เงินเข้ากระเป๋าไอซีแบบ
แชร์ เป็นตัวถูกๆเนาะเอาสามสิบบาทพอ
ใครมันสร้างอะไรอีกเนี่ย
ไหน เอาเงินไม่พอ <laughs> โอ้ยสรุปเงินเงินใครวะเนี่ยกูงงแล้ว
เงินกูไอ้สัตว์เนี่ยหมดออกกระเป๋ากูรวยไอ้เหี้ยตังมาไม่เคยมีถึงกระเป๋ากูหรอกไอ้เหี้ยมันใช้หมดก่อน
ยิงเร็วๆดิ จะเจ๊งแล้วเนี่ยเหี้ยเจ๊งว่ามึงเนี่ย
กดค้างอ่ะ
ไอ้บอย
คือมันอยู่ในตัวไอ้พอสไว้ไอ้ไอ้นั่นอะ
เสิร์ฟ
พื้นอะ วันนี้
อาหารพื้นบ้าน ไม่ได้โต๊ะ ลูกค้ามาเยอะชิบหายเลยเนี่ย
วางโต๊ะแล้วมึงก็
กูทำอาหารก่อน
ไอ้ยี่ตีมึงช่วยเหี้ยกูบ้างเนี่ย เจ้าบ้านจริงวะเนี่ย
ไม่เจ้าของ
ขายเลย
นี่แหละ มึงต้องโทษไอ้พอดไม่เกี่ยวกู
ไอ้เหี้ยต้องกูต้องเล่นสี่วันถึงกูจะกูจะขายบ้านไอซีได้โอเคเราจะเข้ามาออนแล้วก็ขายบ้านไอซี
แต่ฉันตีนี่ฮะ
เฮ้ยมึงเป็นช่วยพวกกู
เอ้ยมันวางไงวะมันกูมันวางมันทำไมมันวางไม่ได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟเดี๋ยวกูเสิร์ฟ
กูไปน้อง เหี้ยเจ้าของร้าน เจ้าของร้านยืนเฉยๆเหี้ยโคตรคุยอะ
ไอ้เหี้ยผู้จัดการแท้ๆไอ้เหี้ยพวกกูลูกจ้าง ที่มึงเขา
เอ้ยทำไมมันวางกับพวกไงวะ
เอาไปไปเอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ โต๊ะไหนวะไอ้เหี้ย แดกกันให้อร่อย
ฟิล์มมีเงินเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบบาท
ไอ้เหี้ยน้อยอย่างวะ
จะ แล้วพวกมึงเอาไปใช้กันเลยวันเนี่ยมันจะเหลือได้ไง
เย้ย
ไอ้พอมันเอากำนี่กูคืนเลย มันคืนไม่ได้เนี่ย
ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเลยปัญหา
มึงเอาของคงใครมึงมาใส่เลย
ที่จริงอ่ะมึงควรเอาเสาเสากับกำแพงออกเว้ยเพื่อที่แบบประหยัดต้นทุนอ่ะ
เออ
ประหยัดพ่อประหยัดแม่มึงอยากให้อาคารล้มไหมสัส
มันไม่ล้มไม่สั่นไปดูที่อื่นเขาทำไอ้เหี้ยเขาก็ทำอย่างงี้เฮ้ยตังตัง
ไม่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 
ไม่ไม่เข้าตัวแต่เราก็เอามาใช้
เออเออ กูทำอาหาร
สิบสี่ยี่สิบแปดบาท
เอาเงินกูทำ
มึงอยากได้ มึงอยากได้ตังค์ไหม
บัตร
ขายขายหลังคาทิ้งเลย
อันมินิ อันมินิ ทำไมมันบอกว่ากูไม่มีเงินเหรอวะทำไมกูถึงสร้างไม่ได้
แล้วไอ้ไอ้บอยมาเอาข้าวไปเสิร์ฟดิ
แล้วใครมันเอาซอสมะเขือเทศมาตรงนี้วะ
ไอ้เหี้ยเป็นเจ้าของร้านจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยสี่
ไอ้เหี้ยกูขายไม่ได้ไอ้เหี้ยใครเอาเอาอันนี้มาเนี่ย
อ๋อเขาจะละ ต้องทำไง
เฮ้ย
เฮ้ยเรามีซอสมะเขือเทศละ
ไอ้เหี้ยอะไรไปซื้อฟืนให้สีก่อน
ไอ้เหี้ยผัดไทยใส่ซอสมะเขือเทศ ไอ้เหี้ยทำอะไรเดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ยเจ้าของร้านทำเหี้ย
ผัดไทยเหี้ยกูเห็นแต่ โต๊ะไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าเต้าหู้เหรอเขาเรียกว่าอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยปวดแขนไรสัตว์
ผัดไทย
ไอ้พอดเบสัตว์ถ้ามึงไม่สมือบอลไปทำอะไรส้นตีนส้นตีนแบบนี้มันก็สิ่งแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้น
ไม่แล้วไอ้พอสมันเอาไปได้ไงวะมันต้องขายก่อนไม่เหรอ
ชักมัน
อาหารไม่ไอสัตว์ผัดไทยใครทำผัดไทยไม่
ไอ้ที่กูกดดาวให้สีก่อน สักห้าดาวไปเลย
ด่าพ่อด่าแม่มึง
กูว่ามึงควรไปกูต้องจ้างพวกมึงแล้วไอ้เหี้ยบริหารร้านร้านกูดีกว่ามึงตั้งเยอะ
ก็ดีเลยไอ้เหี้ยร้านสี่มีพื้นอะ
ไอ้เหี้ยอาหารไหมไอ้เหี้ยเชฟไอ้ ไอ้ดอ
นี่คนดำ
โอ้ยกูท้อว่ะไอ้สัตว์ทำไมกูถึงลากเมื่อกี้มันลากไม่สีเขียวทำไมตอนนี้ไม่มีสีเขียวอ้าวแล้วทำไมเงินกูลดเหลือจากสามสิบบาทเหลือยี่สิบแปดยี่สิบสามบาทเนี่ย
กูถึงบอกไงไอ้เหี้ยใครซื้อซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศสิ่งที่ทำคือเหี้ยอะไรผัดไทยแต่
รีบทำรีบทำรีบทำ
เฮ้ยกูกูกินอาหารได้ด้วย
ที่กัน
ไม่ต้องให้ลูกค้ากิน <laughs> มาดูกูกูกินอาหาร
ผู้จัดผู้จัดการบอกกับแพง
ผมบอกว่าวางไม่ได้ for over กู over อะไรสะสมรางวัล
เอ้
อ๋อเรียกอะไร
กูตัวเล็ก กูตัวเล็ก
ซุปต้มยำเอาต้มยำดิสัตว์
โอ้มึงไม่ทำน้ำเปล่าแล้ว
เอาน้ำเปล่าก่อนเสิร์ฟเรียกน้ำย่อยเฮ้ยลูกไอ้คนดัง วี พี
เอว
ขายขายร้านไอ้สัตว์ขายร้าน
ไอ้ยังดูพื้นดิพื้นแม่งโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยสุลต่านมาดูดิ วี ไอ พี customer ด้วย เข้ามาดูดีไซน์บ้านเราเนี่ยบอกนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ยพื้นมึงหายไปไหน
โอ้ช่าง
เขาอยากกินผัดไทย
เหี้ยมึงนี่บอสมึงเฉียดมึงใหญ่กูไม่อยากสรรหาด่านะไอ้เหี้ย เออ ถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนนะกูด่ามึงเสียมาแล้วไอ้สัส
ไอ้สัตว์แล้วโต๊ะหั่นหมูไอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยจานอาหารวางไว้ตรงนี้ <laughs> กูก็ว่าจะหายไปไหน ไอ้เจ้าของร้านมึงทำเหี้ยสักอย่างดิ บริหารแทนกูก็ได้
โอ้
มึงมึงปูกระเบื้องไปไหนสัตว์
มึงอะปูสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วใครเอาเงินไปทำเหี้ยอะไรวะ ไม่เอางี้สิมึงกูแนะนำให้มึงขายกำแพงให้หมดก่อน
ไม่ใช่
เชื่อกู กำแพงนะไม่ใช่เสานะหรือจะขายเสาก็ได้เพื่อเอาทุนอะ
กูต้องรู้ว่าวิธีปูกระเบื้องมันต้องทำยังไง
<laughs> ฉาบเอามั้งไอ้เหี้ย เฮ้ยคนดังเขาว่าไง
โอ้ เออไม่รู้อะ
ตัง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 
แดกอย่างเดียว
ซีมีตังเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบหกบาท
ขายเลยไอ้เหี้ยเสาอะเสาที่มันไม่จำเป็นแล้วก็ไม่หลังคาไม่ต้องแล้วก็กำแพงกระจกด้วย
ไอ้เหี้ยรวยซะเปล่าให้มาสิบสี่บาทไอ้สัส
เชื่อกู
แล้วมึงไม่เก็บเงินไหนสัตว์
เก็บแล้วโง่ ขายกำแพงเลยนะ เอ้ยตอนนี้เลยครับ
ไอซีอะไอซีต้องขายเว้ย
ตอนนี้เลยครับ
เชี่ยเอ้ยกูไม่ไหวแล้ว มูฟแม่งเลยสัส
อุ้ยมึงทำอะไรเนี่ยแม่งเอ้ย
กูกูบอกให้มึงขายให้ประหยัดต้นทุนไม่มึงขายแล้วมึงได้ตังค์ไงแล้วมึงก็ไปอัปเกรด
อันนี้มันของฟรีสัตว์
ของฟรีขายได้เหี้ยมึงกดดูเหี้ยสิบห้าบาทก็ขายไปดิ รวมกันหมดนี่ก็ประมาณสองพันแล้วเนี่ย เอาไปเอาไปอัปเกรดเชื่อกูสิมึงเห็นคนอื่นมึงเห็นคนอื่นเขาเลยไหม
โอ้ย ขี้เกียจ แค่อะไรกูขี้เกียจสร้างแค่กระเบื้องกูยังสร้างไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยมึงดูบ้านคนอื่นดิ
มึงสร้าง เด็กกูสร้างไม่เป็นก็จะกูสื่อไปเนี่ยมึงแค่กระเบื้องกูยังใช้เวลานานเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเชฟซีนี่มันเชฟซีซีนี่หว่า
แล้วสรุปมันสร้างยังไงกันแน่เนี่ยกูสร้างกูปูมานานแล้วไม่ได้สักอันเลย
ตังค์มึงไม่พอหรือเปล่ามีกี่บาท
สามร้อยนะไม่พอได้ไงวะ
สามร้อยเหรอ
อะไรกี่บาท
มึงก็ดูดิมึงแค่คิดไปดิตารางละแค่แผ่นละสามสิบบาทมึงก็คิดไปทีละตารางทีละ
มันฟรี มันเป็นของฟรีกูเอาของฟรีมาใช้เนี่ยฟรีไอ้สัตว์
ยังเป็นคนบริหารร้านที่กากมาก ไอ้ซีซื้อเตาดิเตาไม่พอ
เออเฮียกูอีกแล้ว มึงไม่ซื้อเองไหมไอ้สัตว์
กูซื้อไม่ได้กูดูจำนวนกูดูจำนวนเงินไม่ได้ไงกูจะถามมึงทำไม
เฮ้ย ต้มยำกุ้งก็บอกว่า
เฮ้ยวันที่สาม
เตาใช่ไหม ไมโครเวฟไหมเอาไมโครเวฟไปก่อน
เอ้ยเอ้ยปลดล็อกเค้กกับโคล่าเอาโคล่าไหม
เฮ้ยมันย้ายไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ย
แล้วไอ้เหี้ยกูปลดล็อกแต่กูเอาของมาวางไว้ในเจ้าของร้านคือซีเว้ย
เออเอานี่ดิ นี่นี่เอาไมโครเวฟไหม
เอามาทำ
เตาอบเนี่ย
ไม่มึงดูเตาเตาย่างไอสัตว์เตาย่างก่อน
ก็คือเตา เนี่ยเตาอบไอสัตว์ก็เตาอบนี่แหละ
มันเปลี่ยนชื่อมันเปลี่ยน
เตาย่างดิเตาอบเหี้ยอะไรกูบอกเตาย่าง
มันเปลี่ยนชื่อร้านได้ไหม
อ่ะเตาย่างหาชื่อก่อน
ไอ้เหี้ยมามึงมึงมาร้านกูมาเหี้ยกูบริหารให้ดู
เออไปร้านเฮียดาดีกว่าไอ้
เออ
ร้านกูแม่งพังไปแล้วไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกกูอะ หนึ่งเลยคือไม่ใช่พวกกูแน่ๆมึงต้องมึงต้องปลดกูออก ปลดการเป็นลูกจ้างอะ
แล้วกูออกแล้วกูออกจากร้านยังไงทีเนี้ย
เออยี่ทีเราพูแล้ว ก็ว่าไปหาได้
ว่าเป็นไง
เตรียมเป็นรูปแผนที่อ่ะ อี ได้รับกูดิ
อาหารไทยนะได
เฮ้ยลูกค้า วี พี มึงมา
อาหารไทยเหี้ยกูอาหารฝรั่งเศสไอ้สัตว์
มึงให้กูเป็นอันนี้ก่อน
ที่มีเทสเลยป่ะไอ้สัตว์ ไม่ทำเหี้ยกูยืนดูกูขายกูขายกระเบื้องเลย
ขายขายมึงต้องอยู่สี่วันน่ะถึงจะขายได้
ไอ้พอดเมื่อกี้มันยังทำอะไรมึงเชิญกูเข้าตี้ก่อนไอ้สัตว์
มึงคือใครวะ
เนี่ย
เชิญแล้ว
ไม่มึงต้องกด
เชิญกูเชิญกูนะ
เชิญมึงต้องเปิดเพิ่มพนักงานนะไม่ใช่เพื่อนเพื่อน
อ๋อ
ไอเชิญเพื่อนก็คือเชิญใน teleport เว้ย
เดี๋ยวกูสั่งปลดนะ
เออเออไม่ไม่ไม่มึงมึงต้องให้สิทธิ์สูงสุดกับกับกูด้วยสิทธิ์สูงสุดอะ
ทำไมกูต้องให้มึง
เออกูไม่ขายกำแพงร้านมึงเหมือนซ้าย
ไงมันเขียนมามึง นี่ไงกูรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ไอ้สัตว์กูรู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเลยทำมึงเสริมดิ
ไอ้ยี่พอ ไอ้ยี่พอมันบอกไอ้ยี่
เดี๋ยวใครเนี่ย
ไอ้ยี่พอมันลบพื้นไอ้สัตว์ไอ้ที่ไอ้เด็กนรกเนี่ยไอ้เหี้ย
เสือขี้อะไรมึงยังไม่ให้กูเป็นลูกจ้างมึงสัตว์เอ้ยตีแม่ง
มึงพื้นกูไอ้เหี้ยเด็กนรก
อ๋อมันบอกว่าต้องให้กู เมื่อกี้กูเพิ่งพังร้านแล้วทำร้านใหม่ ยังทำอะไรไม่ได้
ซื้อสูตรอาหารไหมเพื่อน
จะทำเชี่ยอะไรวะ
ปลาเทเตอร์หัวหอมเนี่ยหกปอนด์ซื้อแล้ว
เดี๋ยวมึงรีบยังวะ
อร่อยนะเว้ยกินกับซอสมะเขือเทศ
ว่าไปดูลูกค้านี่ลูกค้าเอาอะไรบ้าง
อยากบอก
นี่ปูออกที่เหี้ยเชฟจะทำอาหาร
ทำอาหาร ออกลิ้นที่ดำ
ดำพ่อมึงอะ
ออก
เหี้ยไม่กากดิ
กูเสิร์ฟ
ไอ้ต้องเสือก เอ้ยซี มาเลยครับมาเลยครับ อ๋อของใครได้
ฮะ คนนั้นแหละกด ไม่อันนี้อันนี้รับออเดอร์
ของเอซีเหี้ย
เอ๊ะเป็นลูกจ้างห่วยแตกวะเอ้ยอู้ ตังตังตัง
เอาไอสัตว์กินอาหารแขกไอ้เหี้ย
What the fuck
เหี้ยอะไรมึงสั่งนะครับ ร้านมึงเป็นร้านที่กากมากเลยนะ
ไอ้เหี้ยมึงรับกู What the fuck
ทำไมกูทำอาหารไม่ได้ได้มึงไม่ได้สิกูหรอได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเหี้ยอะไรขึ้น มึงจะเพิ่งดิคนหนึ่ง บัก
ตอนนี้เลยครับตอนนี้เลยครับ
แม้จะเสิร์ฟกูยังเสิร์ฟไม่ได้ มา
โอเคกูมาละกูบักเมื่อกี้เอาเหี้ยกูบัก อาหารไหม้
กูเสิร์ฟแล้วเพื่อน
เหี้ยอะไรพวกมึงเนี่ย
กูเสิร์ฟแล้วเพื่อน
ไอ้เฟ่
ได้กูทำอาหารไม่ได้ได้
ไอ้เหี้ยมันยังไม่กูทำแล้วไง
ไปดิสัตว์ เตะแม่งนี่ยายคู่รัก
เออนี่คือกระป๋องติ๊บไงนะเว้ย กระป๋องติ๊บ
ออนไลน์ ปรุงเองไอ้สัตว์
บอยบอยไม่เก็บจานนี่บอย นี่เห็นแล้วกูหิวแล้วเนี่ย แบงค์พากูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
พอเอาไปเสิร์ฟดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงมึงมึงเสิร์ฟแล้วมึงรับลูกค้าด้วยนะเดี๋ยวกู
ลูกค้า มึงเสิร์ฟกูทำเอง
โอ้ my god
กูไม่อยากย้ายที่สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ขี้เกียจ
เออกูอยากได้มือเดียวไง
เฮ้ยตังกูเหลือยี่สิบสามบาทแล้วซิมึงเร็วๆดิ
ปรุงอาหารอยู่เพื่อน
สิรับออเดอร์ดิไอ้หำ
มึงรับแล้วเนี่ยกูปรุงอยู่เนี่ยเสร็จแล้ว
นี่ผู้จัดการร้านมีประโยชน์ไอ้เหี้ยไม่ใช่ยืนยืนมองกำแพง
ไอ้เหี้ยลูกค้า
ไอเสิร์ฟอีพอส
ไอ้เหี้ยผู้จัดการร้าน
ซีมึงทำเร็วๆดิ
กูมีคนเดียวครับ
ครับพี่ครับพี่
เหี้ยกูเดินหนีร้านกู <laughs> ตาย กูรับไม่ได้
ผู้จัดการร้านมองกำแพงไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย
กูทำอาหารไม่ได้ ใครใครรับแล้วใครรับใครรับ
พอทำ กูทำเองกูทำเองอย่ามายุ่งกู
ใครรับ
รับออเดอร์ไปเยี่ยขี้ข้า
รับพี่อะไรใครไม่มีคนนี่ไงมึงทำแล้วไม่ส่งนี่
โอ้โห
มึงไปส่งดิเหี้ยกูไม่ใช่บ่อย
ไอพอสไงเป็นบ่อย
เออกูเป็นบ่อยเนี่ย มึงไปสร้างร้านเลยครับ
รับออเดอร์มาไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่ทำเอง
ช่างเชฟดีไหมเนี่ยเฮซีเริ่มห่วยแล้ว
เอามา
ไอ้เหี้ยมีคนเดียวไอ้สัตว์ห้าคนใช้ในคนเดียวไม่ได้ พอมึงไม่รับออเดอร์มา
เออ มาแค่คนเดียวพอ
รับ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ไม่มันยังกินกันไม่หมด
ไอซี ให้เชฟซีจัดการเลย
ไม่อ๋อมึงต้องมาเก็บจานด้วย
อืม
ไอ้เหี้ยพอดมึงทำดิ
ไปได้จานอันใหม่
เชิญครับเชิญครับ สีร้านสีคุณมีเรื่องเรสตอรอง
กูจะทำสองเตาโชว์ไอ้สัตว์ พอดเอาไปเสิร์ฟดิพอด
ไอ้เหี้ยจานมีผลกับเกมเอาเหี้ยทำไม่เอาไอ้เหี้ยสี่ของเชฟแม่ <laughs> ทำอาหารไม่
ไม่กูลืมกูลืม
เหี้ยแล้วก็ว่าแต่กู
พอไปเสิร์ฟหน่อย
ไม่ไอ้พอด
น้อง
ไอ้พอด
ชีสชีสเบอร์เกอร์
นี่มึงจ้างเด็กเสิร์ฟมาช่วยยี่พอดดีสัตว์
ไอ้เหี้ยสองร้อย ไอ้เหี้ยซีมปรุงดี
กูอยู่ไอ้เหี้ย สับแล้ว
เชฟกาก
หรือว่าเราควรซื้อเตาใหม่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมวะ
มันเตามันก็เร็วได้เท่านี้แหละไอ้เหี้ยเพื่อน
ไม่
แล้วของ
ผลของการเติมอะ คิกเช็ด
สีสิหมูหอมหมูหอม
ผัดไทยสัตว์กูชอบอาหารไทย
ผัดไทยแม่งอันนี้อาหารอาหารอเมริกาอะไรแบบ
ไม่ใช่ยังทำอะไรอยู่นะ
เกมยิ่งใจร้ายไม่ไม่ไม่ผู้เล่นปรุงสองจานพร้อมกัน อีพอสไปเสิร์ฟดิมายืนจ้องทำอย่างเหี้ย บอกแล้วซาวครีมหมูหอมเนี่ยขายดีเหี้ย
จานจานเปลี่ยนสีด้วยนะถ้าสังเกตอะ ตอนนี้เก็บโต๊ะด้วย
พี่ครับพี่
อีพอสอีพอสไปทำงานโคตรหนักอ่ะ ให้รับออเดอร์ดิ
ผู้จัดการผู้จัดการมองกระแพงไอ้เหี้ย กูมองหาพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยดีโบเนี่ย ดีโบขาว
ใครกินไอ้เหี้ยใครกินแล้วมันไม่ไม่ไม่นี้วะ
เอ้ยมันสั่งอีกว่าได้
ไอ้คนเข้าพอต้องมารับลูกค้าก่อน ไอ้เหี้ยใครวางโต๊ะวะ
ไอ้เหี้ยยายไอ้บอสได้แน่ไอ้พอสชอบบอลพี่เลนพี่เลน
เหี้ยอะไรกูรับลูกค้าทำส่ง
ไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยกูลูกค้าเข้าอยู่กูวาง ไอ้พอรับลูกค้าหน่อย
ได้ขยะ
ไอ้
โอ้ยยึดแม่ใครไม่รู้ใครนะ
ไอ้ซีซีมึงทำอาหารดิ
กูก็ทำอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
ดูตัวกูตัวกูเล็กลงแล้วเนี่ย
ทำงานแบบเป็นไขมันหัก
โอ้ซีม
พอลูกค้าพอลูกค้า
ดิ
นี่ไม่มีใครไปเซลเลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอาหารไหม้ไอ้เหี้ยเชฟฟ้องตาย
เฮ้ย ไม่กูมีคนเดียวมันทำหลายอัน
เฮ้ยเร็วเร็ว
ทำทุนทำทุน ระเบิดบ้านทิ้งแม่ง
ยุ่งยากนักไม่ต้องทำ
ไอ้ซีอาหารไหม้ไอ้สัตว์เอ้ย
ได้ช่วยมันดิ เชฟพ่อมึงอะ เชฟเหี้ยอะไร เฮ้ย
เฉย ซีมึงต้องคุมหลายเตาดิ คุมหลายเตาหน่อย ตอนนี้มึงต้องจัดจานแล้วนะเชฟ
คุณมีเวลาสิบวินาที
ไอ้เหี้ยอาหารไหม้แม่งตาย
อ้าวหลุดเลย ทีรับคำวิจารณ์ไม่ได้เว้ย
อยู่ดีก็หลุด
รับคำวิจารณ์ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เย้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย